สวัสดีครับวันนี้น้องบิวจะมาขุดปู ถ้าได้กบเราก็เอานะไม่เอาแต่ปูอย่างเดียว บรรยากาศท้องทุ่งนาเรายามบ่ายเนาะ
โคตรร้อนเลยยามบ่ายเลย
อากาศอย่างร้อนเลยแต่ตอนเช้าหนาว วันนี้เราจะมาล่าสัตว์
พี่แม่หูเสีย
วันนี้เราจะมาล่าปู โดยยายคุณยายแจ๋วนางบิว
เฮ้ยแม่หูเสีย
เราจะมาในภาคภาษาท้องถิ่นนะต่อไปนี้ เราใช้ภาษาท้องถิ่นค่ะหาปู นางจะได้กี่ตัวลองดูนางสิได้ปูเมียปนเหมือนแรงบ่จ้า เบื้องนำนาน้ำพื้นแน่ นี่อาวุธของเราตั้งแต่ตอนนี้ คาดว่าจะเอาให้เต็มบักของนี่แหละ
เอาผ้าเซ่คุณโล
มันจะพายซี เบื้องได้ไม่แง่ได้ตัว ไม่แง่นี่ได้ตายแล้วตัวนึงหงายท้อง
พี่แม่มาสิอยู่ตั้งไหนวะ
แม่ใหญ่คุณได้ 4-5 ตัวแล้ว เบิ่งดูเบิ่งดูได้ปนแรงบ้านี่
โอ้
บรรยากาศยามแรงค่ะยามแรง แม่แจ๋วอยู่ใส่วะ ต้องมาลุ้นก่อนว่าสิได้จักโตได้กบบ่หมดแรง มันมาอยู่มันสิไปไสไปจำศีลบ่
มันก็สิรถไถมันก็สิออกไปไกลได้อยู่
ออกได้อยู่ติ
ออกนะ
จักโตมันเนาะ
นี่น้ำยายเขียวเพิ่นว่ามันบ่เลิกอยู่ทางนี้เลิกว่ะ
โอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศกันนะรอบๆบรรยากาศที่ว่าขุดหนองอยู่ไสขุดอันนั้นไหม เขาขุดอันนั้นอยู่ไส ขุดอันสาอีหยังนั่นคลองน้ำไหม พี่ทั้งพี่แห้งหู้หู้หลายหนูนะคนแท้ ไร่นา นี่บ่ ไร่นาสวนผสมเขา ออกมาศึกษาเหมือนกันนะเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหมอ เลี้ยงปลาเข็งปลาหมอนี่ บรรยากาศบ้านบ้านมีวัวฝูง เลี้ยงปลา บ่อปลา บ่อปลา โอ้ เสียงปลาโดยจุ้มจำจุ้มจำวะ เขาจับขายหลายครั้งแล้วนะนี่ ปลาหมอ นี่พริกแห้งเหี่ยวตาย ถั่ว ถั่ว ถั่วม่วง เล็กโตบ่เนาะ พ่อปนเหมือนแรงบ่ เล็กโตแล้วหนู
หนูคนเองแม่หนูเจอแล้ว
ตาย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  เล็กโตแล้วหนูได้เอิ้นขวัญไป
หนูทำหูหายแล้วคุณหาไม่เจอแล้ว
มีอะไรนอนจ้องงองอยู่เนี่ย อาหารเสริม
ได้ไป แพะ
ใช้เบิ้งกันนะ
มันได้สามหูนี่
เลี้ยงโตแล้ว
นี่ไง
ไหนมันก็หยิบออกมาสิ
มัน เบียดเข้าไปอยู่
ไปเอิ้นขวัญมันในปูตัวหนึ่ง
โอ๊ย
มันก็เอาเสียมแซะหน่อยเลย
กูว่าได้ตายก่อนหนูขึ้นมา
เอาเสียมอันนี้ให้มันกว้างเลย ได้ปูตัวเดียวห้องกลับบ้านเดียว เอ้ย
เป็นไงล่ะ
ตายนี่เดี๋ยวหู้นึงนี่
คนสิมาได้สี่หูอยู่
โอ้ แม่ดึงแขนขึ้นมา มัดให้ใหม่
กูบอกให้เอาผ้ามา
ก็ไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้
เออแล้วเท่านั้นแหละร้อนอยู่แล้วล่ะมาหน้าบ่ร้อนยังไง
คิดว่ามันจะมีต้นไม้แบบนี้
นี่หูมันนี่
นี่ไงรูนึงก่อน
หูปู หาหูกบแหม คนแห้งๆแรงๆขุด กว้างๆแรงๆ กลางคืนก็เขียนหนังสืออะไร
ปวดแขน
เอาจำไป เผื่อวันหน้าตกงานเนาะขุดปู
โอ้ยมันหูหลอก
ผู้หลอกก็มาเอาลูกใหญ่พี่ตรงขานี่
หลอกไหนบ่แม่นมันคนเสือบ่เนาะ
พ่อนี่เดเห็นอยู่นี่ พวกมันต่อกันกับอันนั้นว่าแม่นจริง
เออหูหากินมันเขาเอิ้นนั่นน่ะ มันบอกหูคือหูเงี้ย
อ่ะนั่งครับ
เป็นจะได้ยี่แตกมาสู เอาไปไว้กันก็บ่ได้เก่าลูกไม้ได้ตัวนึงแล้วบ่
ตอนนั้นแหละเนาะฝีมือเนาะ
ไม่จะได้เอาตอนนั้นหรอว่าป้นเอา มันจะได้ตัวเดียวนึง
นั่น
ลู่หลงติเนาะ
คนหู้ใดก็เสียหู้นั่นมันสิได้อีหยัง
เสียอีกแล้ว
คนหู้ใดก็เฮ็ดหู้เสียคนหู้ใดก็เฮ็ดหู้เสีย
เห็นไหม นี่ครับ ที่นี่เขา ว่าเขาจะเลี้ยง วัวเนาะ เลี้ยงวัวขุนต่อไปกำลังทำคอก อันนี้วัวธรรมดาก่อน อันนี้ก็วัวธรรมดา ระหว่างนี่ก็ปลูกปอเทือง ไปทำปุ๋ยนะ ระหว่างนาแรงมาปลูกฟักทอง ปลูก แถวนี้ ปอเทืองปลูกฟักทอง คอกวัวฝูง วันนี้ไร่นาสวนผสมอีกเจ้าหนึ่งทำมาแล้ว นี่ขุดปู อันนี้ย้ายจากในบ้านออกมาอยู่ ทุ่งนา มิติใหม่ ไร่นาสวนผสม กำลังนิยมกันเลยนี่ปลูกปอเทืองไว้บำรุงดิน นี่แหละครับพี่น้อง เอ็กโตแล้วอยู่นี่
เอาเบิ่งเอา
ก็เครื่องขู่ไป
ได้แล้ว
โอ้ย ป้าจะก้นเป็นนาเป็นนามันสิได้เตียน
เออก็คนมั่งสิ
เจ้าคุณดากซี่ฟ้าเขาบอกให้มาพี่โอพากันมา
มันบ่เลิกอยู่นี่นั่น
โอ้ไว้แล้ว
ที่หูมันเต็ม
เออ
คุณ
พากันไปก้นจนสุดเสียมบอกให้มากับว่ามา
ไอ้นั่นมันเลิกกันยังบอกแล้วก็มาฮอดอยู่ล่ะ
โอ้กันอยู่หันเราก็บอกว่าให้มาให้มา
นี่มันบ่เลิกนี่ล่ะ
ได้หลาย
ได้ปั่นเพิ่นยังข้าวเดี๋ยวจะ
ก้นไปขายก็ได้ตัว
โอ้ยได้ละกันได้มาก้น มื้อนั้นก็ยังมาก้น บ่าย 2หรือบ่าย 3กับมีกูก็ก้นเอาแต่ให้นั่นละเลาะนั่น
คน
ก็ได้โลครึ่งคุณเนาะ
โลเป็นร้อยได้เห็นเขาประกาศขายหมู่บ้าน
เอาก็โลละร้อยละ
นั่นล่ะ เจ้าอยากจะมาก้นก็ได้ตัวขายน้ำบ้านเฮาก็ได้ตัว
ที่นี่กูก็เผาถ่านเขา
เผาถ่านนี่เผาวัดมือที่เบิ่งถ่านซื่อ
กูก็สิขวด เอากะค่าเฮ็ดเฮียนแล้วก็กูสิบ่ได้มา
ๆหมูที่ก็แล้วตัวมือนี่ก็แล้วตัว
แล้วแล้ว
เฮ็ดเบิดปีที่เฮียนก็ได้
บ่ นี่มาก้นแข่งกันเร็ว
เพิ่นน่ะมันเป็นนานเป็นนานอยู่อันหู้เพิ่นน่ะ
พี่แม่ไปเบิดมึงยืนไปพวกนั้นเปิดมึงมันนั่น
มันแอบอยู่ในเนี่ยหนูเต็มเลย
ก้นเอา
ถ้าไปเบิ่งห่มขามมีบ่ห่มขามเพิ่น
ขามก้นบ่ได้ดอก
อิหยัง คุณแม่ห่มขามอยู่ไหม
อ๋อ
มีปูบ่
นอนในเต็นท์ไปบนเต็นท์
นั่นเห็นบ่ขอพ่อแล้วเด้
เป็นพญาจารย์บ่
แม่หลับไปนอนพักเอาแรงก่อน
ไปเบิ่งต้นขามมันมีบ่
มันมีขวยมันเห็นหูมันโลดดอก
ไปก้นห่มขาเออแต่นั่น
โอ้แม่
มันจะสับเสียม
นี่แม่มองอีดอนยืนนี่เจ้าก็เสียมาเป็นหยังมื้อนี่หูปูมาก้นน่ะนั่น
เต็มอยู่เลยล่ะพุ่นน่ะ
มันหลายอยู่ห้วยเขามีขวยเขาเคลียร์ไปโลด
ผักขมผักขมนี่เต็มอยู่
พักผมได้ล่ะนี่
ไปห่มคำห่มขามมันมีบ่
มีบ่ของขาม
มันก็สิบ่มีไปเบิดนั่นติ
บ่มันบ่ค่อยมีเด้มันมีเป็นบางไห้เด้
เอา
มันบ่มีไปเบิดเด้
ฟังว่า
จ้างว่า เชื่อว่า
อันนี้ ฮะ
กินได้ก้นแล้วหูขามแกน
มันเป็นพ่อนมันแกนซั่นบ่
มู่นั่นหูปูก้นมามู่นี่มาก้นเอานี่พุ่น
โอ้ยหนูพ่อเราหนูได้สองตัวแล้ว
นี่ โอ้ย
มันเบิ่งหนูสักหลากอยู่หูมันนี่
พุ่นมาก้นเอาพุ่นบอกไม่พุ่นมาก้น ยังฮอดบักเม่งเด้นี่แม่
คือว่ามีกบบ่
ฮอดบักเม่งมาก้นกับเขาเย็นแดนเขามาก้นเอา นี่บันเพิ่นได้ตั้งหลายเด้อเพิ่นนี่
บักเม่นก้นคันบักเม่ง
พุ่นมีแต่หูใหญ่ๆพุ่น
คันบักเม่งก้นได้นี่ก็แปลว่ามันบ่ลึกตัว
มันก้นได้อยู่เด้ล่ะ เอา ก้นง่ายก้นง่าย
แม่เราอยากกินน้ำ
น้ำก็บ่ได้มาขอกินน้ำยายจูนต้องสอบจากโมงหนู
นั่นตัวน้ำอยู่ตรงนี้แม่หั่น
ว่าสิเอาน้ำไปน้ำบ่ให้สิไปขอยายจูนกินว่าหิวน้ำแท้ล่ะ
เอาน้ำมากันบ่ขึ้นไป พูดกันบ่ขึ้นไปกินเทิงน้ำพองพุ่น
กินน้ำพญาพง
ตัวโค้งมึงพุ่น
ตั้งเสาสองมือก็บ่แล้วเด้
พี่ไม่ต้องหูปูตัวก้นมาเอาไปหยังพุ่น
นั่นหูปูนั่นหูปู หูกี่โปมหูกี่โปม
ก็นาเจ้ามาแม่ก็นา
แม่ก็ทำดิมันยืนถ่ายรูปอะไรอยู่
หูกี่โปมหูกี่โป
นั่นหูนั่นก้นมาพุ่นเจ้าหูปูพุ่นพักขมนะคุณโอ้มางามแต่อ่อนอ่อน
ม ขมเราสิกินให้หยังหัวมันขมอยู่
มันแสบมันเป็นยา พุ่นมีแต่หูปูได้นี่
หูกี่โปมหูกี่โปม
หูนี่ มาก้นนี่แล้วกับบักมิ่ง
คนไปขายในเมืองโลกอะไรเด้แจ๋วเจ้าคนเอาไปคน้
ได กู
มักกินปูเด้
ปีนี้ก็ปีนี้ก็กูได้มาก้น แถวนี่ปีนี้กูบ่ค่อยมาตัว
มือพี่ขาดเลี้ยโตแล้ว เนี่ยคูณได้เครื่องคู่แล้วนั่น
ถ้าพูดมันได้หลายเลยคุณ
บ่เห็นหน่อยหน่อยหนึ่ง เฮ้ย
หลังแตกไปสองตัวแล้ว
เสียมซับกลางหลัง
แห้งจับคักตัว
นี่แก้วหนูได้บักหลาย
หันไปเล่นบ้างแน่
เรื่องของยายแจ๋วหนู
มันจะขโมยยายเขียวอยู่
ขโมยโลด
เขากวนไปเพื่อเขากระจับใส่กูเฮานะ
โอ้ยได้หลายเด้
เอากูกวนตั้งโดนขึ้นไปทำนี่วะ ตาลักเอา
เอาเลยเอาเลย
มันเป็นกบที่นั่นนี่ยังว่าไงน่ะ
นี่หัวปูละนั่นขวยมันมุ้งเหยียบอยู่มุ่น
นี่ เมื่อนี้หนูมาขุดไหม
แม่ตะหูมันตัวผล
นั่นหูปูนั่นหูปู
ปู
นี่คุณได้หรอเห็นบ่นั่น ท่านได้เจ้ามันขุดไปน้ำขี้ดินนั่นดิ ท่านกดปูทีมไปน้ำขี้ดินวะ
ปูกับเบิ้งนะแม่
อะไร ออกมา ออกมามอบตัวซะดีๆ อย่านะมึงนะ อย่านะมึงนะ
หน้าอีจอดมันก็มีหมองมันเคยมีหมองเคยโกนก็ไปโกน คนไม่ค่อยมาดอกเนาะนี่ เพราะว่านี่
ว่าตายตาย
มันเฝ้าอยู่หมองอีพุ่นมันลงมา
อือ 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 จักโตแล้ววะ
โอ้ยมันก็เที่ยวมานับอยู่หัน
จักโตที่ได้พ่อนน่ะเขาบ่กินเกินเขากินอย่างประหยัดจักโต
จักโตแล้วสัน
หกโต
มึงก้นมานี่ให้เบิดก็จะได้10พอดีตัว
ห่วย ต่างแท้ พี่น้องได้หกตัวแล้ว
คุณนายก็สิบ่กินน้ำติ
คุณนายกินไม่ได้เพราะมันมีแขว
เกี่ยวพุ่น
พี่น้องเพื่อไปเมืองนอกเมียมากวนปู่พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย มาถูกมาอยากเนี่ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องเพื่อไปหาเงินไปได้ก็ยังมากวนกับปู่อยู่ ป่าเถอะหลายๆก็เดี๋ยวเตรียมของนี่บ่เงินมาแรง ซ้ำนี่เปียงพ่อปนก็เอาเปียงยังมาทำลายสัตว์ยังบ่บาป นี่ปนไปใส่บาตรบ่ฮะ
ใส่บาปตัว
บอกพระแล้วอย่าให้บาปด้วยกนกับปู่ใส่บาตรด้วยนี่
ห่วยเฮาบ่หาไปเพิ่นมาสิได้ฉัน
นี่พระกับว่าข้ากับสิบาปก็เฮาพุ่นแล้วบางท่าบางนั่น
มันบ่บาปดอก
แม่นบ่บ่บาปหรอกเนาะ
เพิ่นบ่ให้บาปแนวอยู่แนวกิน
ของกิน
ของกินของให้มัน
ว้า ฮ้อนเอา
แหลมมันก็เข้ามาเด้
หนาวแม่ฮ้อนแท้
ฮะ
นี่แหลมแบบนี้เอาได้หลายบ่เอาหัวกินแน่
ปฏิว่าเด้อว่าติ
พญาแหลม พญาแหลมเนี่ยก็อยากบ่ล่ะพญาแหลมเจ้าอยากบ่ติพญาแหลม
เปิดไปหาเพิ่นโลด
เออส่งไปแรงพุ่นละเบิ่งเด้อมากอนโป มื้อแรงเจ้าก็จะมาเบิ่งเด้อเฟซข่อยนั่นข่อยสิส่งลงเฟซเด้ ให้เบิ่งเด้อแม่ยายคุณนั่น แม่ยายพูดในเครื่องคุ เบิ่งเด้อพญาแหลมเจ้ากินบ่เอากับปูนั่น มื้อแรงได้จะลงเฟซมาเบิ่งเด้อ ปนปูโควิดเขาว่า ทำนี่ละก้นอีกต่ออีกก้อนเอาเต็มคู
โควิดหากินบ่ได้ได้มากลนปู
โควิดมันลำบากเพิ่นว่า พากันมาหาปู
เออนี่มัน
จังว่ามีโรค เต็มคู่นี่ละพอดีละไปขายพร้อม
จะถึง
ไม่เสียไปเลี้ยงไว้วะ ว่าขอยก็เมีย ข่อยหกตัวก็พอแล้วข่อยนั่น ผักขมก็งามๆป้าดไหม ผักขมไหม ผักขมคือผักสมแล้วเขาเรียกนะ
ผมสมมันกันขาวๆโอ้
ป้าดไหม เขาบ่คือกันติ
มันขาวๆจ้ะ
โอ้อันนี้กินบ่ได้มันบ่อันนึงนะข้างใดกินคือกัน
ผักสมมันกับใบน้อยๆ
ผักสมมันสม
มันกินบ่ได้ติอันนี้
แหลมๆอันนั้นผักขมเบิดแล้วนะ
มันสม
มันจะมีอันนึงอันนี้ไหมอันตัว
ใส่เบิ่ง
อันสีขาวๆนั่น ก็ละอันบ่
อันเดียวกันนั่น
มันเพี้ยงถูกมันขาวมากผักสมกันมันเพี้ยงดำมันก็ถือแดด
บ่ นี่แหละซึ่งงาม
แต่มันถือแดดมันแดง
อ้อมใส่ปูติใส่ปลา
ใส่ปลาใส่ปูใส่
โอ้โหนี่พี่น้อง
ผักหอม
แซ่บคักมื้อแลงอ้อมใส่ปู
ปู
ยายแหลมกินบ่ล่ะพ่อยายแหลม
ก็มันๆจ้ะ
โอ้ยแน่นอน อ้อมใส่ปูใส่ปลา
ของธรรมชาติบ้านนอก
อาหารอย่างสั่นเลือดเด้เนี่ยให้ใส่ปูไว้ก่อนปูมันห่อน ผักบุ้ง คนต่อก่อนบัดนี้เอามันเต็มของเลยจังสิเมียมื้อนี่ เก็บผักขมพี่น้องไปอ้อมใส่ปูบัดนี้ อ่อนๆ เพิ่นว่า ใส่ปูใส่ปลาว่าซั่น บ่ได้หลายดอกปูก็ได้ มือสมัครเล่นเนาะบ่ได้ขุดมา10กว่า20โอ้ย30ปีอะไรบ่ อันนี้โควิดก็เลยไปอยู่บ้านไม่มีโอกาส หาปูหาหยัง อย่างนี้ก็ดึงยากแท้ เพิ่นว่าผักขมเนาะ อ่อนๆเห็นบ่อ่อนแห้งแต่ว่า อ้อมใส่กระปูว่าซั่น อ่อนคืออ่อนเกินไปแท้เนาะ มือกล้องก็บ่มีแม่นบ่ล่ะมันผักเบียร์บ่ล่ะ ผักอิหยังล่ะ ดึงบ่ออกวะ แต่ก็ได้หลายแล้ววะ อ้อมใส่กระปู นี่บ่ ตัวจังซี่ล่ะ อ่อนแก่ หรืออะไรนี่ แม่นบ่ล่ะคือเป็นแบบนี้ ผักขมติเพิ่นว่า ผักขม เอาไปอ่อมใส่ปลา ใส่หนูบอกเพิ่นว่าแซ่บ อ่อนๆ เดี๋ยวตรงไหนล่ะ ได้แล้วละปูก็ได้แล้ว ได้ซ้ำฝีมือเจ้าของแหละ รถบ่ค่อยเก่งเจ็บแขน พี่น้อง ออมปู เอาละ จะไปหาแถวอื่นก่อน มันหน่อยเกิดอ่อนเกิน ได้เวลากลับบ้านแล้ว พี่น้อง ได้ปูก็พ่อได้กินนี่ล่ะ กลับบ้านตัวบ้านในค่ำค่อยแล้วหนาวหนาวล่ะ ไปกลับบ้านเฮาปนกับปูบ้านนี้